รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษา กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับครูดลกศนอำเภอเมืองภูเก็ต ในคลิปนี้นะครับก็จะ นำนักศึกษามาเรียนรู้ในเรื่องของศักยภาพของประเทศไทย ครับ เรื่องของศักยภาพประเทศไทย นะครับ ถ้าพูดถึงศักยภาพ ก็คือหมายถึงว่า ประเทศไทยเนี่ยมี มีอะไรดีๆนะครับในด้านใดได้บ้าง มีสิ่งไหนบ้างที่เป็น ศักยภาพ ที่ทำให้การดำรงชีวิต ของประชาชนของประชากรในประเทศสามารถที่จะ นำ ทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับก็ขอนำนักศึกษาไปเรียนรู้กันนะครับ ถ้าพูดถึงศักยภาพของประเทศไทย นะครับ ศักยภาพในที่นี้ก็หมายถึง อำนาจหรือคุณสมบัติที่มันแฝงอยู่ในสิ่งต่างๆในด้านต่างๆ นะครับอาจจะ ทำให้เกิดการพัฒนา หรือ ทำให้ปรากฏเห็นชัดเป็นเชิงประจักษ์นะนี่คือความหมายของศักยภาพ ในเรื่องของศักยภาพของประเทศไทยนั้น มีด้วยกันห้าด้านนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง ในด้านที่หนึ่งก็คือในด้านของทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ ประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายทรัพยากรที่เกิดจากธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทางกระบวนการทางธรรมชาติที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ มีอะไรบ้างก็เช่นทรัพยากรน้ำทรัพยากรดินทรัพยากรป่าไม้หรือว่าทรัพยากรทางด้านแร่ธาตุอันนี้ก็คือ ด้านของทรัพยากรธรรมชาติที่มันเป็นศักยภาพด้านหนึ่งของประเทศไทย นะครับตัวต่อมา ก็คือทรัพยากรด้านภูมิอากาศถ้าเราพูดถึงลักษณะของภูมิอากาศประเทศไทยเราอยู่ในเขตร้อนอากาศก็จะอบอ้าวตลอดทั้งปีประเทศไทยนะครับมีศักยภาพด้านภูมิอากาศ เราแบ่งภูมิอากาศเป็น ลักษณะสามฤดูนะก็จะมี ฤดู ฝน ฤดูหนาว และก็ฤดูร้อน นะครับฤดูฝนก็จะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม ไปจนถึง เดือน เอ่อ พฤศจิกายนนะครับช่วงนั้นก็จะเป็นในช่วงเปิดเทอมแรกนะครับตาม ปฏิทินการเปิดเรียนใน ยุคก่อน ก่อนที่จะมีโควิดนะครับ ก็ จะอยู่ในช่วงประมาณนั้นของฤดูฝนนะ พอมาช่วงฤดูหนาวก็จะอยู่ช่วงเดือนตุลาคมถึง ปลายเดือนกุมภาพันธ์ นะฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวซึ่งมีลมพัดมาจาก ไซบีเรียผ่านทางตอนเหนือลงมาภาคกลางภาคใต้นะครับก็จะได้รับลมหนาวในช่วงนั้น นี้มาฤดูร้อนนะครับ ก็ในช่วงซัมเมอร์ ตั้งแต่เดือนมีนา ไปจนถึง เดือน เมษา พฤษภานะครับ ก็จะอยู่ในช่วงเทอมสอง ของปฏิทินการศึกษา ประมาณนี้นะครับให้นักศึกษาได้เปรียบเทียบดูนะครับนี่คือศักยภาพทางด้านภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของประเทศไทยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดก็ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส นี่คือลักษณะ อากาศ ของประเทศไทยทำให้ ศักยภาพในด้านของ การเพาะปลูกนะก็อยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะในแต่ละฤดูกาลก็จะมี ผลผลิตทางด้านการเกษตรเข้ามาในช่วงฤดูกาลต่างๆทำให้ประเทศไทยเป็นครัวโลก นะครับจัดได้ว่าเป็นครัวโลกที่ทาง ประเทศต่างๆให้การยอมรับนะฮะศักยภาพด้านต่อไปครับก็คือด้านภูมิประเทศ และทำเลที่ตั้ง นะครับ ประเทศไทย ในด้านของทำเลที่ตั้งนะครับพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมดก็ประมาณ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตร นะครับ คิดเป็น ไร่ก็ประมาณสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านไร่นะครับลักษณะก็คล้ายๆกับด้ามขวาน นะฮะเป็นรูปขวานทอง นะฮะ จากเหนือจดใต้ ก็ระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ ความกว้างนะก็อยู่ประมาณแปดร้อยกิโลเมตรนะครับ ส่วนช่วงช่วงที่แคบที่สุดนะของเอ่อประเทศไทย ก็อยู่ประมาณสิบ กว่ากิโลเมตร ต่อมานะครับ ในศักยภาพด้าน ศิลปะวัฒนธรรม และก็ประเพณี ประเทศไทย ไม่เหมือนที่ใดในโลกนะครับ มีประชากร และก็ลักษณะ ทางด้านจิตใจก็เป็น ลักษณะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับอบอ้อมอารีสามัคคี สังเกตได้ในหลายเหตุการณ์นะครับหลายเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นนะครับ ทั่วโลกประเทศไทยก็ รอดพ้นมาได้ด้วยความรักความสามัคคีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ในด้านของศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็น ลิเกโขนนะครับ รำวงดนตรีไทยเพลงไทย นะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของ ศิลปะ ทางด้านจิตรกรรม นะครับ ทางด้านการแสดงเครื่องใช้ต่างๆที่มีศิลปะ แสดงออกถึงความเป็นไทยนะฮะ อ่านี่คือศิลปะ ทางด้านวัฒนธรรมนะครับในเรื่องของการแต่งกายภาษา นะฮะ ลักษณะของ อักษรนะครับอักษรไทย เรื่องของมารยาทนะครับคนไทยก็จะเจอกันก็สวัสดีทักทายยกมือไหว้นะครับ ผู้น้อยนะครับให้ความเคารพผู้ใหญ่ นะฮะนี่คือ ความเป็นไทยในด้านของวัฒนธรรม ในด้านของประเพณีนะครับก็จะมีหลักๆเลยที่เห็นอยู่ก็คือประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทงนะครับ ทำให้ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับในสายตาของชาวโลกถือว่าเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่ คงทนนะครับนี่คือศักยภาพ ของประเทศไทยในด้านของศิลปะวัฒนธรรม ต่อไปครับด้านของทรัพยากรมนุษย์นะฮะ คนไทยถือว่าเป็นทรัพยากร มนุษย์ เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดของประเทศ นะครับและก็ ในทรัพยากรเหล่านี้นะครับพวกเขามีความสามารถ เชี่ยวชาญในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในด้านของการแพทย์นะครับในด้านของสาขาอาชีพต่างๆที่ แสดงให้ชาวโลกเห็นว่า ทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพมากเลยทีเดียวนะครับตลาดแรงงาน มีความต้องการมากนะครับงานฝีมือต่างๆประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีทรัพยากรมนุษย์ที่มีศักยภาพนะครับนี่คือศักยภาพของประเทศไทยทั้งห้าด้านนะครับ ก็ ขอ นำนักศึกษาไปดูใน เรื่องของกระบวนการวิเคราะห์ศักยภาพชุมชนเราเรียนเนื้อหานี้นะครับในระดับประถมศึกษาของวิชาสังคมศึกษา นะครับก็จะให้นักศึกษาได้รู้จักกระบวนการวิเคราะห์ ศักยภาพชุมชนท้องถิ่น เผื่อว่านักศึกษามีโอกาสได้เข้าไปมีบทบาทในชุมชน นะครับเราก็จะต้อง สามารถที่จะวิเคราะห์ชุมชนได้นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ชุมชน มันก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการสำรวจรวบรวม การจัดการข้อมูลนะครับ เราเรียกว่าข้อมูลชุมชน นะครับ นี่คือ สิ่งที่ นักศึกษา จะต้องเข้าใจว่า เมื่อเราอยู่ในชุมชน เรามีบทบาท ที่จะเข้าใจชุมชนให้มากที่สุด ข้อมูลชุมชนนั้นนำมาใช้ประกอบ ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ ความมั่นคงของชุมชนได้นะครับมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็มีในเรื่องของ หนึ่งข้อมูลประชากร นะฮะสองข้อมูลด้านเศรษฐกิจ สามข้อมูลด้านประเพณีและวัฒนธรรม สี่ข้อมูลด้านการเมืองการปกครอง ห้าข้อมูลด้านสังคม หก ข้อมูลด้านระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม นะครับหก ข้อมูลลักษณะทั้งหกนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวใจของการสำรวจรวบรวมข้อมูล เราก็จะต้องไป หาข้อมูลประชากรมานะครับจำนวนประชากรหญิงกี่คนชายกี่คนอายุเฉลี่ยตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เด็กเท่าไหร่ผู้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ อะไรคือปัจจัยอะไรคืออาชีพอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชุมชน มี ศักยภาพ นะครับ ข้อมูลด้านประเพณี นะครับความร่วมแรงร่วมใจ ของ ชุมชนในเรื่องของการจัดประเพณีและวัฒนธรรม ให้ดูมีความเข้มแข็งภายในชุมชนนะครับ การปกครองในชุมชนลักษณะการปกครองเป็นแบบไหนนะครับสังคมการเป็นอยู่ ในชุมชนนั้น เป็นอย่างไรนะครับและก็ ระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมของชุมชน มันมี ศักยภาพพอที่จะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งได้อย่างไร นะครับ เราก็ต้องมีวิธีการสำรวจ เหล่านี้นะครับทั้งหกข้อ นะครับวิธีการสำรวจข้อมูลพวกนี้ก็จะได้จากไหนบ้างครับได้จากการสังเกต การสัมภาษณ์ การใช้แบบสอบถาม การสนทนากลุ่ม และก็การศึกษาจากเอกสารนะ เราอยู่ในชุมชน แต่ละวัน นะครับเราก็ต้องรู้ต้องเห็น นะครับเราก็ต้องสังเกตว่า ขณะนี้ชุมชน เป็นยังไงนะครับ เราอยากรู้เพิ่มเข้าไปอีกเราก็ ทำแบบสอบถามขึ้นมานะครับ ในด้านใดเราก็ สร้างแบบสอบถามขึ้นมาเพื่อสำรวจ ในด้านด้านในแต่ละด้านออกไปนะครับ เราอยากจะทราบใน เชิงลึก นะครับเราก็จะใช้วิธีการสัมภาษณ์ นะครับสัมภาษณ์ ข้อมูลสัมภาษณ์ผู้นำชุมชนสัมภาษณ์ชาวบ้านสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านสัมภาษณ์กลุ่มอาชีพนะครับเราก็ได้ข้อมูลในเชิงลึกนะครับหรือการนำ สมาชิกในเรื่องต่างๆมา พูดคุยสนทนากันลักษณะกลุ่มนะครับกลุ่มอาชีพชุมชนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นะครับกลุ่มโน้นกลุ่มนี้กลุ่มเกษตรกร ครับที่เขารวมกลุ่มกันในชุมชนนะครับ และก็ อีกตัวหนึ่งก็คือจากเอกสารนะฮะ เอกสารจากฝ่ายทะเบียนราษฎร์นะครับหรือว่าเอกสารจากภูมิหลังการบันทึก นะฮะประวัติความเป็นมาของชุมชน นะครับหรือว่า ศึกษาเอกสารที่ มันจะนำไปในเรื่องของการพัฒนา นะครับเราก็มาศึกษาเป็นแนวทางต้นแบบได้ นี่คือการกระบวนการวิเคราะห์ ศักยภาพชุมชนท้องถิ่นโดยการสำรวจข้อมูล เพราะว่าสำคัญเลยนะครับเรื่องของข้อมูลเป็นปัจจัยหลัก ที่สำคัญนะที่เราจะรู้ รู้ถึงศักยภาพ ของตัวเอง ของชุมชนของสังคมของประเทศ เป็นลำดับไปนะฮะ ต่อมานะฮะ ผมจะให้คำขยายความเกี่ยวกับการวิเคราะห์ศักยภาพชุมชน อีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราดำเนินการสำรวจข้อมูลแล้ว นำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ เราก็มาช่วยกันวิเคราะห์ โดยนำข้อมูลที่ได้นะครับมาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่เรียงลำดับ ในเชิงคุณภาพคิดคำนวณค่าเป็นตัวเลข เชิงปริมาณนะครับสรุปก็คือหาทั้งเชิงคุณภาพ นะและ หาทั้งเชิงปริมาณตีความสรุปออกมา และก็นำเสนอในรูปแบบต่างๆที่เราสามารถที่จะสื่อความหมายเช่นเช่นเป็นข้อความนะครับบรรยายออกมา ว่า ข้อมูลเนี้ย นะครับศักยภาพของมัน ชุมชนได้อะไร นะครับเราทำอะไรได้อะไรเราอยากได้อะไรเราก็ได้ เราก็ได้อย่างนั้น หรือได้ไม่ได้ไม่ตามเป้าหรือได้เกินเป้าคุณภาพดีเท่านี้เท่านั้น นะครับคิดเป็นร้อยละก็ว่ากันไป นะครับ ในเชิงปริมาณก็ลักษณะทำเป็นตารางนะฮะเทียบจำนวน นะครับข้อมูลที่เทียบเป็นลักษณะของจำนวนปริมาณ นะครับหรือแผนภูมินะฮะแผนภูมิในแต่ละปีในแต่ละเดือนในแต่ละวันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและก็ เทียบกับจำนวนนะครับ หรือเป็นลักษณะของภาพก็ได้นะฮะเป็นลักษณะแผนภูมิภาพ นี่คือการวิเคราะห์ ศักยภาพชุมชนนะครับนำ ไปสำรวจข้อมูลนำข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับและก็จัดหมวดหมู่เรียงตีความและก็นำเสนอ นะครับ ตัวต่อมาครับ ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ ในการวิเคราะห์ ศักยภาพของชุมชน และ นำมา นำเสนอสื่อความหมายเรียบร้อยแล้ว ผลจากการวิเคราะห์ เมื่อเราวิเคราะห์แล้ว นะครับ ก็จะต้องนำมาพิจารณา นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะยกตัวอย่างของบ้านป่าเมี่ยงนะครับบ้านป่าเมี่ยง เราก็จะพิจารณาด้วยกันสี่ด้านนะฮะหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า สวอต นะครับ ก็จะดูในเรื่องของจุดเด่น นะครับ จุดเด่นจุดด้อยโอกาสและก็อุปสรรค นะครับ จุดเด่นมีอะไร นะครับ ในชุมชน ในตัวอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างของชุมชนบ้านป่าเมี่ยง นะครับ จุดด้อย ก็คือดูปัจจัยภายในชุมชนท้องถิ่น นะครับ โอกาส สิ่งที่มันเข้ามาทำให้ชุมชนสามารถ ช่วงชิงโอกาส ความได้เปรียบ ในการ สร้างให้ชุมชนมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการดำเนินชีวิต นะครับ และก็อุปสรรค เป็นปัจจัยภายนอกชุมชนในท้องถิ่นนั้นๆ นะครับสรุปคือ เราจะดู ในเรื่องของจุดเด่นจุดด้อยโอกาสและก็อุปสรรคบ้านป่าเมี่ยงนะครับจังหวัดลำปางดูนะครับว่าเขานำข้อมูลมาวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชนอย่างไรโดยผ่านสวอตนะฮะ จุดเด่นของชุมชนนี้ในด้านของทรัพยากร ก็อย่างที่บอกว่า ดูศักยภาพของประเทศมีอยู่กันห้าด้านนะครับชุมชนนี้ก็นำศักยภาพทั้งห้าด้านมาวิเคราะห์อย่างไรดูจุดเด่นของชุมชนครับด้านทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนนี้นะครับป่าไม้อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร มีลำธารไหลผ่านหมู่บ้านด้วย นี่คือจุดเด่น นะครับป่าไม้อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะฮะแน่นอนเลย ตรงไหนที่มีป่าไม้ นะก็เป็นต้นกำเนิดของน้ำ เมื่อไหลผ่านหมู่บ้านก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ อันนี้สำคัญ ด้านต่อมาครับ เขาวิเคราะห์กันในด้านของภูมิอากาศ จังหวัดลำปางอยู่ในเขตภาคเหนือ นะครับ ลักษณะภูมิประเทศก็เป็นทิวเขาสูงนะครับมีทิวเขา แดนลาวทิวเขาหลวงพระบางนะครับ ทิวเขา ถนนธงชัย ครับ มีทิวเขาเยอะแยะ และก็มีแม่น้ำหลายสายด้วยกันนะครับอากาศ ก็จะเย็นเกือบตลอดปีนะอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับโดยเฉลี่ย นะครับของชุมชนแห่งนี้ ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ต่อมาเขาพิจารณาจุดเด่นในด้านของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้ง ครับ ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงเป็นชุมชนบ้านขนาดเล็กตั้งอยู่บนภูเขา นะฮะ มีทิวทัศน์สวยงาม อยู่ในเขตรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ครับถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับเหมาะ แก่การทำอาชีพท่องเที่ยว นะฮะและก็เกษตรกรรม ต่อไปครับ จุดเด่นแล้วไปดู จุดเด่นในศิลปะด้านวัฒนธรรมและประเพณี นะครับ ด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีถือว่าชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปี ครับวิถีชีวิตก็ผูกพันอยู่กับการเก็บเมี่ยง นะครับ ประเพณีก็มีประเพณีแห่โคสวยนะฮะ ก็ลองไปดูในคลิปนะครับโคแห่โคสวยประเพณีเขาเป็นยังไงนะครับการฟ้อนเจิง นี่คือวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนบ้านป่าเมี่ยง ครับ และด้านทรัพยากร มนุษย์ล่ะครับ ชุมชนแห่งนี้ มีความเป็น มิตรไมตรี มีอัธยาศัย ที่ดี แกนนำชุมชนเข้มแข็ง มีภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านหมอเมืองหรือเขาเรียกว่าหมอสมุนไพรครับ มีกลุ่มต่างๆที่เข้มแข็งเช่นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเยาวชนกลุ่มสหกรณ์ ผู้ใช้ไฟฟ้าพลังน้ำ นะฮะ ภาคเหนือเนี่ยก็จะมีลักษณะการทำฝายทดน้ำเยอะ นะครับและก็มีการนำ พลังงานน้ำมาใช้ผลิตไฟฟ้าด้วย ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยทีเดียว มีจุดเด่นแล้วก็มาดูจุดด้อยของชุมชนครับ ในเรื่องของการประกอบอาชีพทำสวนเมี่ยงนะครับ ในแต่ละรอบเดือนนะครับ ในแต่ละรอบปี ก็จะทำได้แค่เพียงเจ็ดเดือนในรอบปีนะฮะอีกห้าเดือนก็จะว่างงาน ครับ นี่คือลักษณะด้อยด้านที่ว่าชุมชนด้อยในเรื่องของอาชีพ นะทำได้แค่เจ็ดเดือนเอง ที่เหลือก็ว่างและไม่ได้ทำอะไรนะฮะ สภาพพื้นที่ภูเขา เป็นลักษณะภูเขาสูงทำนาลำบากนะฮะ เราก็ต้อง ชุมชนแห่งนี้ก็ต้องซื้อ นะครับเมื่อทำนาไม่ได้มันก็ไม่มีข้าวข้าวก็ต้องซื้อจากภายนอก นะฮะ ทำเลที่ตั้งเป็นลักษณะภูเขาการคมนาคมติดต่อค่อนข้างลำบากนะฮะ รายได้หลักของชุมชนก็มีแต่ในเรื่องของการขายเมี่ยงเพียงอย่างเดียวนะครับ ทุกอย่าง เครื่องใช้ไม้สอยเครื่องอุปโภคบริโภคก็ต้องซื้อจาก ภายนอกเข้าไป นะนี่คือจุดด้อยของชุมชนเลยนะฮะ เรื่องของการทำงาน ใน อาชีพทำได้แค่เจ็ดเดือน เรื่องของการคมนาคมเรื่องของการซื้อของอุปโภคบริโภค นะฮะไม่ได้ผลิตเองก็ต้องนำเข้าจากภายนอกเข้าไปนะฮะนี่คือจุดด้อย จากการวิเคราะห์ สภาพชุมชนนะครับ เมื่อผ่านจุดด้อยมาแล้วก็มาดูโอกาส นะครับ โอกาส ในชุมชน มีโอกาสอะไรบ้าง ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีปัจจัยภายนอกหรือว่าเขาเรียกว่ากระแส กระแสการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เรียกว่าเป็นปัจจัยภายนอกนะครับที่เข้ามา มีการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวในชุมชนศึกษาวัฒนธรรม วิถีชีวิตของท้องถิ่นนี่ถือเป็นโอกาสนะที่ชุมชน ได้มีโอกาส จากกระแส ของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพราะว่าจุดเด่นของ ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงเนี่ย มี ป่าไม้ มีแม่น้ำลำธารนะครับมีแม่น้ำไหลผ่านหมู่บ้าน ทิวทัศน์สวยงามเหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็เลยเป็นโอกาส ที่ นักท่องเที่ยวพวกที่ชอบวิถีชีวิต ท่องเที่ยวแบบท้องถิ่นอนุรักษ์ธรรมชาติได้มาพักผ่อนผจญภัยพักค้างคืนกับชาวบ้าน หรือเราเรียกว่าโฮมสเตย์นะมีที่พักรองรับซึ่งเป็นที่นิยมมากขึ้นในปัจจุบัน นะทำให้เป็นโอกาสที่ ชุมชนแห่งนี้ นำมา พัฒนาศักยภาพของตนเอง นี่คือโอกาส ต่อมาในเรื่องของอุปสรรค แน่นอนครับ ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงตั้งอยู่บนภูเขาสูง การติดต่อสื่อสาร หรือการคมนาคมเป็นที่ยากลำบาก ในเรื่องของ ติดต่อสื่อสารทางเทคโนโลยีนะฮะสัญญาณ โทรศัพท์หรือโทรทัศน์ก็ลำบากไปด้วย ที่สำคัญเลยครับไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ จากตัวอย่าง การวิเคราะห์ศักยภาพชุมชนของบ้านป่าเมี่ยงนั้นสามารถเชื่อมโยงเข้าสู่การสร้างอาชีพใหม่คืออาชีพโฮมสเตย์นะครับ เป็นรูปแบบของการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งสามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว และก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน นะครับเป็นอาชีพที่จัดอยู่ในกลุ่มอาชีพด้านการบริหารจัดการและการบริการ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้ากลุ่มอาชีพตามนโยบายของรัฐบาล ได้แก่ เกษตรกรรมอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม ความคิดสร้างสรรค์และก็ การบริหารจัดการและการบริการนะครับ นี่คือ ศักยภาพของประเทศไทย นะในเนื้อหานี้ จะ ให้นักศึกษา ได้เห็นว่าการที่เราจะ ทำอะไรสักอย่างเราต้องมีข้อมูลนะฮะ แล้วเราจะรู้ข้อมูลได้ไงเราก็ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสำรวจ เมื่อสำรวจแล้วเราก็ต้องนำมาวิเคราะห์ นะครับเพื่อที่จะให้เห็นศักยภาพ คนหนึ่งคนสามารถ หาตัวตนของตัวเองได้นะก็ต้องมองหาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของเรา นี่ก็เหมือนกันชุมชน นะครับจะ สามารถที่จะพัฒนาตามนโยบายของรัฐบาลหรือตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของพัฒนาด้านการศึกษา ศักยภาพ ของ นักศึกษาของชุมชนของสังคมของประเทศ เป็นไงครับนักศึกษา เมื่อเรา รู้ศักยภาพของ ประเทศไทยนะครับว่ามัน มีอะไรที่เป็น ปัจจัย หรือสิ่งที่จะต้องรู้นะครับ ในเรื่องของข้อมูลซึ่งเป็นเรื่องจำเป็น ที่จะ สามารถนำข้อมูลมา วิเคราะห์ศักยภาพ และก็สามารถนำ ศักยภาพ ตัวนั้นมาทำให้ เกิดการพัฒนา และก็เกิดความมั่นคงเข้มแข็งนะครับในการดำเนินชีวิต หรือถ้าในลักษณะของชุมชน ในลักษณะของสังคมประเทศไทย สำคัญเลยก็คือข้อมูล เมื่อเรา อยากได้ข้อมูลเราก็ต้องสำรวจเมื่อสำรวจมาแล้วในด้านต่างๆเราก็จะรู้ศักยภาพ ในด้านต่างๆของเรา ถือว่าเป็น จุดเด่น นะครับ หรือเราอยากรู้ว่าจุดด้อยของเราเป็นยังไง นะครับโอกาสของเรา มีมากน้อยแค่ไหนและอุปสรรคเป็นอย่างไร นะครับ สี่ด้านนี้ สามารถที่จะ ทำให้เรารู้จักตนเอง และนำไปพัฒนา ศักยภาพของตนเอง ศักยภาพของชุมชนศักยภาพของสังคมและก็ศักยภาพของประเทศไทยได้ สำหรับวันนี้ในคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ